และนี่คือ แปด วิธีในการรับมือแฟนขี้หงุดหงิดและเอาแต่ใจนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะก็คือให้เวลาปรับอารมณ์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าช่วงเวลาที่แฟนนะครับกำลังหงุดหงิดนะครับ ก็คือปล่อยให้เขาสงบสติอารมณ์อยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง พออารมณ์เขาเริ่มดีขึ้นมาเนี่ยเราถึงจะไปคุยกับเขาได้นะครับ แล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลนะครับ อย่าไปกดดันเขา เพราะจะทำให้อารมณ์เขาปี๊ดหนักมากกว่าเดิมนะครับ ข้อที่สองนะครับ อย่าอารมณ์ขึ้นตามแฟนนะครับ ช่วงเวลาที่แฟนกำลังหงุดหงิดหรือโมโหอยู่นะครับ ให้เราใจเย็นลงก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้แฟนใจเย็นลงตามนะครับ ก็คือถ้าเราหงุดหงิดตามแฟนนะครับ ก็คือจะทำให้อะไรอะไรเนี่ยไปกันใหญ่ แล้วก็เรื่องที่มีอาจจะเป็นปัญหาบานปลายกันเกิดขึ้นหนักกว่าเดิมนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คืออย่าปล่อยให้เขาอยู่ในอารมณ์นั้นนานเกินไป หมายความว่าช่วงเวลาที่เขาอารมณ์พีคๆอยู่เนี่ยก็อย่าปล่อยให้เขาอยู่ในอารมณ์นั้นนานเกินไป เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในอารมณ์นั้นนานเกินไป หมายความว่าเขาจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งหรือโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ ก็คือไม่มีใครสนใจเขานั่นเอง ก็จะทำให้อารมณ์เขาเนี่ยหงุดหงิดหนักกว่าเดิมนะครับ ที่สี่นะครับ ไม่ควรใช้คำพูดทำร้ายจิตใจอีกฝ่าย ก็คือช่วงเวลาที่เขาหงุดหงิด หรือว่าช่วงเวลาที่เขาเนี่ยอารมณ์เย็นดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือเราอย่าไปใช้คำพูดที่ดูทำนองว่าไปทำร้ายจิตใจเขา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือเธอเป็นแบบนี้ไง นิสัยเลยเป็นแบบนี้ ใครจะเอาเป็นต้นนะครับ ห้านะครับ รับฟังเหตุผลและความคิดเขาก่อน ก็คือทุกๆครั้งเนี่ยที่เขาอารมณ์หงุดหงิดนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปรับฟังเหตุผลนะครับ เพราะว่าจะได้รู้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงหัวร้อนนะครับ แล้วก็การที่เขาได้พูดถึงสาเหตุของเขาก็คือการระบายอย่างหนึ่งนะครับ พอเขาได้ระบายปุ๊บ ก็จะทำให้อารมณ์ของเขาเนี่ยเย็นลงมาได้ด้วยนะครับ ข้อที่หกนะครับ พยายามเบี่ยงเบนประเด็นนะครับ ก็คือเวลาที่แฟนคุณหงุดหงิดนะครับ ก็คุยกันแค่ สามสี่ ประโยคพอนะฮะ พอคุยกันแค่นั้น แล้วคุณก็ตีตัวออกไปทำอะไรแบบของคุณแบบเนียนๆนะครับ ก็คืออย่าตัดจบ เพราะว่าจะทำให้แฟนของคุณดูคุณไม่ใส่ใจเขานะครับ ก็จะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ อาจจะไปชวนคุยเรื่องอื่น หรืออาจจะพาไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ไปเน้นของที่แฟนคุณชอบนะครับ ก็จะทำให้อารมณ์เขาเย็นลงขึ้นมาบ้าง ข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ เราก็ยอมรับ แต่ถ้าเราไม่ผิดก็อย่าไปยอมนะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาที่แฟนเราหงุดหงิดเนี่ย แล้วเราเป็นฝ่ายผิด เราก็ยอมรับไปซะ อย่าให้มันยืดเยื้อนะครับ เพราะจะทำให้มีปัญหาบานปลายกันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่เป็นฝ่ายผิดนะครับ ก็อย่าไปยอม ก็คือจะทำให้แฟนเราเคยตัวนะครับ เวลามีปัญหาเราก็จะเป็นฝ่ายผิดตลอดนะครับ ข้อที่แปดนะครับ คุยกันด้วยเหตุผลนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเราอธิบายเนี่ยก็ควรยึดเหตุผลเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่การสั่งสอนหรือการให้เลิกทำหรือการออกคำสั่งนะครับ เพราะจะทำให้เขารู้สึกเป็นฝ่ายผิดนะครับ พอเขารู้สึกเป็นฝ่ายผิดนะครับ เขาก็เหมือนว่ารู้สึกว่าเขาถูกกดดันหรือถูกควบคุม ก็จะทำให้อารมณ์ของเขาเนี่ยหงุดหงิดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ หรือใครมีปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็จิ้มลิงก์โปรไฟล์ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ